วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาที ภายหลังจากที่ทรงเปิดโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ พร้อมกับทรงเปิดสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุข อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุข โดยมีพลเอกเดชาเหมกระศรี นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการสมาคม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ต่อจากนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเปลี่ยนฉลองพระองค์ชุดทรงจักรยาน แล้วทรงพระดำเนินไปยังลู่ปั่นจักรยาน ทรงบีบแตรสัญญาณปล่อยขบวนจักรยานในสนามจักรยานเป็นปฐมฤกษ์ แล้วทรงจักรยานในระยะทางหนึ่งรอบสนาม ประมาณ สิบจุดสองแปด กิโลเมตร ร่วมกับคณะกรรมการโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งข้าราชการและประสบนิกรทุกหมู่เหล่า โดยทรงใช้เวลาปั่นรวม สามสิบสอง นาที สี่สิบหก วินาที สำหรับสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุข เป็นสนามกีฬาที่จังหวัดพิจิตร ร่วมกับหน่วยงานด้านการกีฬา พัฒนาพื้นที่ให้เป็นสนามแข่งขันจักรยานระดับนานาชาติ เพื่อให้ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียง ใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกาย ฝึกฝนทักษะทางกีฬา ทำให้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง กับยกระดับจังหวัดให้เป็นเมืองกีฬา สปอร์ตซิตี้ได้ในอนาคต เสร็จแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระดำเนินไปยังพระพลาพิธี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กราบบังคมทูลรายงาน และขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ภายในสนามแข่งจักรยานต่างระดับเป็นปฐมฤกษ์ ซึ่งมีจุดสตาร์ทของสนามที่ระดับความสูง ห้า เมตร โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจักรยานผ่านลูกระนาดในแต่ละระดับที่มีความยากง่ายต่างกัน ทรงใช้ทักษะและพระอัจฉริยภาพในการผ่านสิ่งกีดขวางด้วยความปลอดภัย แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถ และทรงมีพระวรกายที่แข็งแรง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทอดพระเนตรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยความสนพระราชฤทัย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย ทรงส่งเสริมและทรงให้การสนับสนุนกิจกรรมกีฬาในทุกด้าน เพื่อให้ราษฎรชาวไทยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และเป็นโอกาสในการสร้างนักกีฬาของไทยต่อไปในอนาคต พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการปั่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ประเภทชายและประเภทหญิง โดยสนามจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ออกแบบโดยนายฮาวิเครป ผู้ฝึกสอนจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ทีมชาติไทย ชาวสวิตเซอร์แลนด์ มีความยาว สามร้อยห้าสิบหก เมตร สูง ห้า เมตร มีพื้นที่รวม แปดพันสี่ร้อย ตารางเมตร มีพื้นผิวสนามที่ใช้วัสดุตามมาตรฐานระดับนานาชาติของสหพันธ์จักรยานสากล ต่อจากนั้นเสด็จออกจากพระพลาพิธีไปทอดพระเนตรการสาธิต balance bike หรือจักรยานขาไถสำหรับเด็กเล็ก โดยเด็กผู้ชนะเลิศการแข่งขันระดับประเทศ ร่วมกับเด็กในพื้นที่จังหวัดพิจิตรจำนวน ยี่สิบสอง คน ณ สนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กเล็ก เป็นสนามที่ออกแบบให้ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยสูง เหมาะสำหรับเด็กอายุระหว่าง หนึ่งถึงหก ปี เน้นการฝึกทักษะการทรงตัว ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนและขา เพื่อพัฒนาไปปั่นจักรยานสองล้อ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังสนามปั๊มแทร็ก ซึ่งเป็นสนามที่สามารถรองรับกีฬาได้หลากหลายชนิด เช่นจักรยานและสเก็ตบอร์ด เพื่อใช้ฝึกทักษะต่อยอดกีฬาในระดับที่สูงขึ้น ในโอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจักรยานที่สนามปั๊มแทร็ก เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทอดพระเนตรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และทรงปรกพระหัตถ์พระราชทานกำลังพระราชฤทัยแก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วย